บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 23 กันยายน เราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปน เป็นการพบกันระหว่างกาดิซ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา คู่นี้จะลงสนามในช่วงดึกของวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายนเวลาตี 3 ตรง หรือเข้าสู่ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 24 กันยายนตามเวลาประเทศไทยที่สนามเอสตาดิโอ นูเอโบ มิลันดิลา เมืองกาดิซ ประเทศสเปน กาดิซลูกทีมของอัลบาโล เซเบล่าออกตัวในซีซั่นนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ ลงสนามไปแล้ว 5 นัดเก็บได้แค่ 5 แต้มเท่านั้น เฉลี่ยออกมาได้เกมละแต้ม นับว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง เพิ่งจะคว้าชัยได้ในนัดแรกด้วยการบุกชนะเซลตาบีโก้แบบสุดพลิกล็อก 2-1 ปัญหาใหญ่ของทีมที่ต้องเร่งแก้เป็นเรื่องของเกมรับ ที่รั่วจนไม่รู้จะอุดตรงไหน เกมรุกยิงได้มากแค่ไหนก็ไม่พอเสียหากฟอร์มยังไม่กระเตื้องโอกาสต้องมาลุ้นหนีตกชั้นในตอนท้ายคงชัดเจนมากขึ้น ดูจากศักยภาพรวมๆของทีมดูถ้าต้องลุ้นเหนื่อยแบบสุดๆ สภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จดใช้งานคอนอันเดกาลิโดกองกลางตัวสำรองที่บาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียว ที่เหลือคนอื่นอยู่กันพร้อมน่ายินดีลงล่าชัยแบบต่อเนื่องได้หมด จะนำทัพมาโดยอเล็กเฟอร์นันเดสกองกลางฟอร์มร้อนที่กดไปแล้ว 2 ประตูในฤดูกาลนี้ 5 นัดหลังสุดของกาดิสชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด ทางฝั่งบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทัพของโรนัลด์ คูมัน ออกตัวในฤดูกาลนี้ได้แบบกลางๆ ไม่ดีไม่แย่ แต่ถ้าเทียบกับระดับความคาดหวังของแฟนบอลคงต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เพราะผิดหวังตั้งแต่การจากไปของสตาร์เบอร์หนึ่งคุณภาพของทีมตอนนี้ลดลงไปแบบคนละชั้น กลายเป็นต้องหวังพึ่งนักเตะใหม่กับดาวรุ่งที่ดันขึ้นมา ที่แทบรับความกดดันไม่ได้ สไตล์การเล่นกลายเป็นเหมือนเงาของทีมชาติฮอลแลนด์ มีมิติเดียวคือการขึ้นเกมจากริมเส้น แล้วโยนบอมเข้าไปลุ้น เสียภาพลักษณ์ของทีมที่เคยเป็นบอลเล่นแบบสวยงามสำหรับทีมนั้นนี้จะขาดโจดี้อัลบา มุสซาวาเก้ เปดรี อุสมันเดมเบเล่ มาตินเบดเวต และเซอร์คิโออาเกโร นอกเหนือคนอื่นอยู่กันพร้อมหน้า โดยสตาร์ที่เป็นความหวังสูงสุดในการล่าตะข่ายต้องฝากไว้กับเมมฟิสเดอปาย ดาวยิงตัวแบกที่เป็นทุกอย่างในแนวรุก 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 1 นัด กาดิสผลงานรวมๆยังดูน่าเป็นห่วงไม่สามารถวางใจได้หากยังเก็บชัยได้ไม่ต่อเนื่อง โอกาสรอดบนลีกสูงสุดถ้าจะยากเกมนี้คงหวังเก็บแต้มเดียวในรังไว้ก่อนเน้นความเหนียวแน่นดึงเกมไปเรื่อยๆไม่ได้ก็ไม่เสีย รอจังหวะฉาบฉวยในการจบสกอร์ ส่วนทางบาร์เซโลนานั้นนี่ต้องการ 3 คะแนนเพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลให้กลับคืนมาอย่างเร็วที่สุด คงมาเปิดหน้าบุกใส่แบบเต็มที่ ทั้งที่สภาพทีมไม่สมบูรณ์แต่จะทำได้ตามเป้าหรือไม่ต้องรอลุ้นกันอีกที เชื่อว่ารูปเกมนั้นนี้จะเป็นบอลจังหวะและอาวุธกันอย่างสนุก สถิติการเจอกัน 4 นัดหลังสุดปรากฏว่าบาร์เซโลนาชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดและพ่ายกับกาดิส 1 นัด ราคาออกมาให้ทางบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายบุกมาต่อ 1 ลูก หากเทียบกันตามหน้าเสือแล้วเจ้าบุญทุ่มเหนือกว่าทุกประตู แต่ฟอร์มในตอนนี้ดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ การมาต่อแพงขนาดนี้แปลว่าบอลคู่นี้ดูจะมีอะไรแปลกๆ ยิ่งน้ำแห้งด้วยยิ่งไม่น่าสวน ดังนั้นฟันธงให้ต่อบาร์เซโลนาตามกระแสแบบไม่ต้องคิดมาก อย่างแย่ที่สุดก็เสียเวลาเชียร์ฟรี เพราะเรื่องชนะนั้นไม่น่าห่วง แต่จะยิงขาดต้องลุ้นเหนื่อยหน่อย